ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาอัพค่าพลังเนย์มาร์ของฟรีกันดีกว่านะครับผมเป็นตำแหน่งหน้าต่ำนะเนย์มาร์เหรอ เนย์มาร์มันมีตัว Showtime อยู่นะเนี่ย มันมีตัว Showtime อยู่นะเป็นหน้าต่ำเหมือนกันนะครับผมเป็นหน้าต่ำเหมือนกันนะแต่ว่าชั้นนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเนย์มาร์นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะหน้าต่ำผมไม่ค่อยได้เล่น นั่นก็คือหน้าต่ำไม่เล่นเลยถ้าจะเล่นเนย์มาร์ก็กลางรุกนะครับผมโอเค ตัวสร้างสรรค์เกม ครองบอล นะครับผม ครองบอลความเร็วก็ไม่ได้เยอะ นะโอเคก็จะเน้นเรื่องของการครองบอลนั่นแหละผมว่านะครับผม skill เพิ่มได้นะ โอเคตัวล่าสุดที่แจกเนี่ย เป็นตัวไฮไลท์เนย์มาร์นะนะเป็นตัวไฮไลท์นะ นะครับผม เป็นตัวไฮไลท์นี่ไงนะเป็นตัวไฮไลท์นะครับผมโอเค สไตล์ตัวสร้างสรรค์เกมเหมือนกันนะครับผมตัวสร้างสรรค์เกมเหมือนกัน นะโอเคเพิ่ม skill ได้นะครับผม up level กันดีกว่า up level กันดีกว่าใช้ไปเจ็ดนะครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ นะของฟรีนะครับผม ของฟรีของฟรีเนี่ยมาหน้าต่ำมา ตามสูตรนะครับผมสูตรเป็นครับนะจบสกอร์แปด จบสกอร์แปด จบสกอร์แปดส่งบอลสี่ ส่งบอลสี่จบสกอร์แปดสี่ความโค้งเก้าสอง เยอะอยู่นะความโค้งเก้าสองเยอะอยู่นะนะครองบอลเก้าครับผม ครองบอลเก้า เชี่ย เลี้ยงบอลถ้า boost เนี่ยเก้าแปด นะครับผมเลี้ยงบอลเนี่ยถ้า boost ก็ได้เก้าแปดเยอะนะรู้สึกว่าจะเยอะกว่าตัว Showtime นะเนี่ย นะรู้สึกว่าจะเยอะกว่าตัว Showtime นะ เด็กอีกแปดนะครับผม เด็กแปดฮะ เด็กแปด เฮ้ย speed ต้นแปดเก้า มันก็โอเคอยู่นะ balance เก้าสองนะโลเวอร์สี่ฮะ โลเวอร์สี่ อืมความเร็วไม่เน้น stamina ค่อนข้างน้อย นะครับผมได้ balance ได้ครองบอลที่ค่อนข้างโหดแล้วก็ความโค้งนะครับผมปั่นโค้งน่าจะดีเวอร์ชันนี้แล้วก็เศษหนึ่ง อัพ aerial เหรอ ลูกโหม่งเหรอ เศษหนึ่งทำอะไรดีวะเนี่ย เศษหนึ่งเหรอ เศษหนึ่งเหรอเกมรับก็ไม่น่าไหว ลูกโหม่งแข็งแกร่งเหรอ กระโดดเหรอ ยากเลยวะนะครับผม aerial เหรอ แต่มันเศษหนึ่งว่ะ นะโอเค แปดสี่เก้าแปดสี่หนึ่งนะครับผมถ้าเป็น auto ล่ะน่าจะสูตรเดียวกันละมั้ง แปดสี่เก้าแปดสี่หนึ่งโอเคสูตรเดียวกันเลยนะครับผมสูตรเดียวกันเลยสำหรับเนย์มาร์ เศษหนึ่งว่ะ เศษหนึ่งถ้าดัดแปลงนิดหน่อย จะได้ไหม ดัดแปลงนิดหน่อยจะได้ไหม ถ้าจะดัดแปลงเหรอ ดัดแปลงเหรอ เอเรียล ลดไม่โอ้โห stamina ฮวบเลยว่ะ จ่ายบอล จ่ายบอลเหรอ ไม่อยากลดไม่แต่อยากเพิ่ม จับสกอร์มันไปทางไหนไม่ได้แล้วว่ะ ต้องเอาสูตรนี้แหละนะครับผม ใส่เอเรียลไปแล้วกันนะสำหรับเนย์มาร์เศษหนึ่งโอเคนะครับผม stat ค่อนข้างดูดีนะไป boost ก็น่าจะขึ้นสามมาแหละเก้าแปดนะเก้าแปดสำหรับเนย์มาร์หน้าต่ำนะ หน้าต่ำข้อดีก็คือไม่ได้ขึ้นสูงมาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ต่ำมาก นะเชื่อมเกมง่ายนะครับผมตำแหน่งนี้ เชื่อมเกมง่าย assist ได้โดยตรงให้กองหน้าหรือปีกได้สบายนะแต่มันเป็นตำแหน่งที่ ไม่ค่อยมีคนใช้นะเพราะมันก็เล่นยากอยู่แหละนะซึ่งมันจะไม่กองหน้าก็ไม่น่า มันจะกลางก็ไม่กลางอะไรเงี้ยนะโอเค เนย์มาร์จูเนียร์ นะ playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับผม playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมโอ้ย ครองบอลนะครับผม ครองบอลจ่ายบอลโอเค เฮ้ยลูกตั้งเตะเก้าสิบเอ็ดเลยว่ะ ลูกตั้งเตะเก้าสิบเอ็ดความโค้งเก้าสิบสี่ แล้วก็มี balance เฮ้ยเดี๋ยว speed ต้นเก้าสิบเอ็ด อืม โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะนะครับผมเนย์มาร์โอเคอยู่นะ เฮ้ย รู้สึกว่าจะ ค่าพลังหลายอย่างจะดีกว่าตัว Showtime นะ ต้องเทียบค่าพลังอีกทีนะครับผมโอเค skill เพิ่มได้นะครับผม double touch flip flap หมุนตัว double เอ่ย double ข้ามหัวนะมีปั่นโค้งมาแน่ๆนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังเนย์มาร์จูเนียร์เวอร์ชันฟรีนะครับผมก็ถือว่าเจมนะนั่นก็ถือว่าเจมนะนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.